สวัสดีทุกทุกท่านครับวันนี้ พบกับลุงแดงอยู่แล้วครับวันนี้ลุงแดงมีโครงการใหม่มา นำเสนอให้ทุกทุกทุกท่านได้ชมกันนะครับเป็นสุขธนาวิวสิบห้านะครับของลุงแดงอยู่ที่ตำบลบ้านโค้งนะครับอำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับแถวนี้เขาเรียกบ้านทุ่งดินดำ นะครับมีความสวยงามน่าสนใจยังไง ตามลุงแดงเข้าไปเลยครับ สำหรับสุขธนาวิวสิบห้าของลุงแดงนะครับก็อยู่ใน วิวภูเขาแบบนี้เลยนะครับคืออยู่ในโครงการจะเห็นวิวภูเขาลูกใหญ่นี้ทุกแปลงเลยนะครับเป็นภูเขาที่ทอดตัวยาวเลยนะครับ อยู่ทางด้านทิศใต้นะครับอยู่ทางด้านทิศใต้ของที่ดินก็คือหน้าโครงการพอดีนะครับคืออยู่ในโครงการนี้จะเห็นวิวภูเขาสวยๆนี้เลย นะครับอยู่ที่ตำบลบ้านโค้งนะครับตำบลบ้านโค้งอำเภออู่ทองสุพรรณบุรีการเดินทาง ไม่ยากนะครับการเดินทางไม่ยาก ก็เริ่มต้นจากอำเภออู่ทองแล้วกันนะครับวิ่งมาตามถนนสายสามสามสามเลยนะครับ พอเลยเทศบาลบ้านโค้งนะครับ สัก กิโลหนึ่งนะครับก็จะเห็นแยกทางซ้ายมือนะครับแยกทางซ้ายมือก็คือถนนสาย สามสี่หกแปดนะครับสามสี่หกแปดเป็นถนนทุ่งดินดำเลาขวัญนั่นแหละครับ เลี้ยวเข้ามาตามถนนเส้นนั้นเลยนะครับพอถึง วัดทุ่งดินดำนะครับก็เปิดไฟเลี้ยวขวาเลยเลี้ยวขวานะครับก็ จะเห็นธงสีส้มของลุงแดงเนี่ยอยู่ปากซอยเลยวิ่งเข้ามาเลยนะครับ มีป้ายบอกชื่อโครงการอะไรเรียบร้อยเลยนะครับ จะได้ไม่ไม่ไม่สับสนนะครับคือเห็นธงสีส้ม ของลุงแดงก็ก็เข้ามาได้เลยเข้ามาก็จะพบกับ สุขธนาวิวสิบห้าของลุงแดงนะครับ หรือว่าบางท่านอาจจะมาทางถนนสายสามศูนย์หนึ่งเก้าผ่านวัดเขาดีสลักนะครับก็วิ่งตรงมาให้สุดเลย ก็จะตัดกับถนนสายสามสี่หกแปดก็เลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายมาตามถนนสายสามสี่หกแปดนะครับวิ่งผ่านวัดทุ่งดินดำก็ทำเหมือนกันครับ เปิดไฟเลี้ยวขวานะครับ เห็นธงสีส้มก็เลี้ยวเข้ามานะครับเลี้ยวเข้ามาตามธงเข้ามาเลยก็จะได้พบกับสุขธนาวิว สิบห้าของลุงแดงเช่นกันนะครับ เนี่ยจะเป็นลักษณะนี้นะครับสุขธนาวิวสิบห้าของลุงแดงนะคือทำทุกสิ่งทุกอย่างไว้ให้เกือบครบ นะครับทำรั้วไว้ให้สี่ด้านนะครับขุดบ่อ ใส่น้ำไว้สวยงามเลยนะครับลงต้นไม้ไว้ให้พอสมควร นะครับให้มันมีความเขียวชอุ่มในพื้นที่นะครับก็จะ จะทำให้ที่ดิน สวยขึ้นนะครับอย่างสวยขึ้นอย่างที่ที่ทุกท่านได้ได้เห็นอยู่นี่แหละนะครับ สำหรับบ่อนี้กำลังเติมน้ำอยู่นะ โครงการสุขธนาวิวสิบห้าลุงแดงมีมีที่ดินทั้งหมดแปดแปลงนะ ฝั่งละสี่แปลงนะครับฝั่งขวาสี่แปลงฝั่งซ้ายสี่แปลงนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้ เดี๋ยวเข้าไปชมภายในกันเดี๋ยวลุงแดงจะจะพาเดินชมนะครับ อันนี้ดูภาพรวม ภาพรวมทั้งโครงการก่อนนะครับว่าเป็นลักษณะนี้ ไปเดี๋ยวลุงแดงพาไปชม นะครับ ก่อนเข้าไปชมในโครงการนะครับลุงแดงก็อยากจะพาทุกท่านชม แปลงแรกนี้ก่อนนะครับเพราะว่าแปลงแรกนี้ลุงแดงเติมน้ำไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนแปลงข้างในเนี่ยยังเป็นบ่อเปล่าๆอยู่คือกำลังรอว่า เดี๋ยวบ่อ เอ หนึ่ง บี หนึ่ง เนี่ยเติมน้ำเต็มแล้วก็จะไปเติมแปลงถัดไปนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยจะให้ทุกท่านได้ชมก่อนว่า สุขธนาวิวสิบห้าของลุงแดงเนี่ย พอเติมน้ำเข้าไปแล้วจะเกิดความสวยงามน่าอยู่แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ พื้นที่เนี่ยเป็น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 ดินเป็นดินเหนียวดินร่วนอะไรเงี้ยครับพอเติมน้ำเข้าไปในน้ำจะเป็นสีฟ้าสีเขียวตามธรรมชาติเลย โดยที่เราไม่ต้องไปใส่สีเติมสารอะไรทั้งนั้นน่ะ ก็จะได้น้ำที่ที่ออกสีสวยๆแบบนี้นะครับ เนี่ยจะเป็นตัวอย่างแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวข้างในเนี่ย เดี๋ยวพาไปชมแล้วไอ้บ่อข้างในยังยังไม่มีน้ำเดี๋ยวทุกท่านจะนึกภาพไม่ออกว่าเวลาน้ำใส่เข้าไปเต็มแล้วจะมีความสวยงามยังไงเนี่ยก็จะมีความสวยงามอย่างนี้เลยครับน้ำสีฟ้ามีต้นไม้เขียวๆมีวิวภูเขาสวยงามเลย สุขธนาวิวสิบห้าเนี่ยจะได้เห็นวิวภูเขาสวยๆเนี่ย ทุกแปลงเลยนะครับทุกแปลงเลย แล้วก็มีความสวยงามเนี่ยแตกต่างกันไปแต่ก็สวยงามทุกแปลงนะครับ เอาละครับทีนี้เดี๋ยวลุงแดงก็จะพาเข้าไป ชม ภายในกัน ครับภายในบริเวณภายในโครงการของเอ่อของสุขธนาวิวสิบห้าของลุงแดงนะครับ ภายในโครงการสุขธนาวิวสิบห้าของลุงแดงก็จะเป็น แบบนี้เลยนะครับคือด้านหน้าเนี่ย ทั้งสองฝั่งถนนในโครงการเนี่ยเราทำรั้วคาวบอยไว้ให้นะครับทำรั้วคาวบอยไว้ นะครับส่วนแปลงแรกเนี่ยแปลง เอ หนึ่ง และ บี หนึ่ง เนี่ย ก็จะจะดีกว่าแปลงอื่นหน่อยก็เพราะว่าติดกับทางสาธารณะเดิมนะครับ ลุงแดงก็เลยล้อมรั้ว เป็นรั้วคาวบอยที่ด้านที่ติดถนนไว้ด้วยนะครับ หนึ่งด้านนะครับแล้วก็ ด้านที่เข้าถนนในโครงการอีกหนึ่งด้านก็คือแปลง เอ หนึ่ง และ บี หนึ่ง เนี่ย จะมีรั้วคาวบอยสองด้านนะครับแล้วเป็นรั้วลวดหนามสองด้านนะครับ รั้วลวดหนามนี่ก็ทำไว้เพื่อกั้นอาณาเขตกับแปลงอื่นๆนะครับ แต่รั้วคาวบอยเนี่ยเราทำให้เกิดความสวยงามแล้วลงลงต้นไม้ไว้ให้ด้วยนะครับลงต้นไม้ไว้ ขุดบ่อไว้นะครับขุดบ่อไว้ เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยอันนี้แปลง เอ หนึ่ง นะครับพอเริ่มเข้ามาในโครงการเราจะพบกับแปลง เอ หนึ่ง ก่อน เอ หนึ่ง ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับด้านนี้ก็ด้านนี้เป็นแปลง บี หนึ่ง ก็จะมีรั้วคาวบอยสองด้านเหมือนกัน นะครับคือด้านตะวันออกและด้านทิศใต้เนี่ย ด้านทิศใต้ที่เราทำเพราะว่าติดกับทางสาธารณะเราก็ทำไว้เพื่อเกิดความสวยงามกับแปลงนี้ แล้วก็เป็นเป็นความสวยงามของหน้าโครงการด้วยนะครับ ด้านตะวันออกเราก็ทำเป็นรั้วคาวบอยเนี่ย คือภายคือสองฝั่งของถนนในโครงการเนี่ย เราทำเป็นรั้วคาวบอยให้ตลอดแนวเลย แล้วถนนในโครงการของ สุขธนาวิวสิบห้าเนี่ยเป็นถนนแปดเมตรเลยนะ แปดเมตรเลย กว้างคือเราจอดรถ ริมฝั่งของเราเนี่ยที่เหลือเนี่ยยังรถยังวิ่งสวนกันได้สบายโดยที่ไม่ต้องเกิดปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกัน นะครับเรื่องเรื่องการ ทางแคบหรืออะไรเงี้ยของเรากว้างนะครับ แปลง บี หนึ่ง ก็เช่นเดียวกันครับคือลงต้นไม้ไว้นะครับลงต้นไม้มาให้สวยๆแล้วก็ขุดบ่อน้ำใส่น้ำไว้ให้น้ำกำลังเป็นสีฟ้าสวยเลย นะครับ เนี่ยโดยรวมก็คือสุขธนาวิวสิบห้าเนี่ยมีทั้งหมดมีทั้งหมดแปดแปลงนะครับแล้วเราขุดบ่อไว้สี่แปลง นะครับ เราขุดบ่อไว้ให้ในสี่แปลงเลย แล้วก็ลงต้นไม้ให้ด้วยนะ โอ้ไม่ใช่สี่แปลงลุงแดงจำผิด ขุดบ่อไว้ห้าแปลงนะครับห้าแปลงขุดบ่อ เอากระต๊อบมาวางเอาต้นไม้มาลงนะครับ แล้วก็ที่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 ลุงแดงไม่ได้ขุดบ่อเราก็ลงต้นไม้ให้นะ คือต้องการที่จะให้มันมีความเขียวชอุ่มของต้นไม้ ให้อยู่ในพื้นที่อ่ะ นะครับนี่ก็เพิ่งเพิ่งจะเสร็จ หมาดๆเลยก็เปิดจองไปได้สองสามวันแล้ว ก็ตอนนี้ก็มีการมีลูกค้าผู้ใจดีจองไปจองไปสี่เอ่อสามแปลง หนึ่งสองสามสี่แปลงนะครับจองไปสี่แปลงแล้วก็จะเหลืออีกสุขธนาวิวสิบห้าเนี่ยเหลือสี่แปลงนะครับเหลือสี่แปลงเป็นแปลงที่ ขุดบ่อน้ำไว้นะครับขุดบ่อน้ำไว้ตอนนี้ก็ กำลังเติมน้ำให้เกิดความสวยงามขึ้น เป็นแบบนี้เลย ก็โดยภาพรวมแล้วลุงแดงคิดว่า สวยงามนะโครงการเนี้ย เพราะว่าลุงแดงตั้งใจทำให้เกือบครบเลย รั้วเราล้อมให้สี่ด้านต้นไม้เราลงให้บ่อเราขุดให้น้ำเราเติมให้ มีศาลาให้พักร้อนด้วยอะไรด้วยนะครับเดี๋ยวแวะเข้ามาดูแปลง เอ สอง หน่อย เพื่อจะได้ดูชัดๆไม่งั้น ลุงแดงจะได้ให้ให้ให้ทุกท่านเลยชมชมแปลงนี้เป็นตัวอย่างไว้ว่าทุกแปลงเราก็จะทำ คล้ายๆกันเนี่ยเพียงแต่ว่ารูปบ่อมันจะแตกต่างกันไป นะครับแต่ทุกแปลงเราจะพยายามจะทำให้มันเกิดมิติเกิดความสวยงามขึ้นแบบนี้บ่อนี้กำลังรอการเติมน้ำนะครับเดี๋ยวเติมบ่อ บี หนึ่ง ให้เต็มก่อน เดี๋ยวเราก็จะมาเติมบ่อนี้นะครับ บ่อนี้ก็จะขุดเป็นรูปอะไรไม่รู้ ก็แล้วแต่จะจินตนาการเอานะครับนี่ก็เตรียมเตรียมท่อไว้เพื่อ เปิดน้ำลงนะครับ ส่วนแปลงต่อๆไปนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ลักษณะคล้ายกันเลยคือ ถมที่ขุดบ่อ ลงต้นไม้ทำรั้ว เกือบครบนะครับคือท่านใดที่ที่มาจับจองเนี่ยนะครับ เอาบ้านมาวางนะครับเอาบ้านมาวางแล้วก็สามารถที่จะ อยู่อาศัยได้เลยนะครับอยู่อาศัย มีความสุขความสบายสวยงามนะครับ มองไปด้านหน้าโครงการเราก็จะพบกับวิวภูเขานะครับวิวภูเขาสวยๆทุกแปลงจะได้เห็นวิว ภูเขาอันเนี้ยนะครับเพราะภูเขานี้ภูเขาเป็นภูเขาใหญ่เลยนะภูเขาทุ่งดินดำใหญ่เลย สวยงามเลยนะครับ แล้วก็ สองฝั่งสองที่ขนาบโครงการสุขธนาวิวสิบห้าเนี่ย ก็จะเป็นบ้านเรือนผู้คนนะครับแบบนี้เลย ในทิวไม้นี่ก็เป็น เป็นร้านกาแฟร้านอาหารทุ่งดินดำแคมปิ้งอ่ะนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะไปใช้บริการเขาได้ใกล้ๆบ้านเรานะครับ การเดินทางสะดวกนะครับมาที่สุขธนาวิวสิบห้าของลุงแดงเนี่ย มาพักอาศัยแล้วก็ ไม่ได้ห่างไกลจากความเจริญอะไรนะขับรถออกไปทางเลาขวัญเนี่ยห้ากิโลก็จะมีโรงพยาบาลมี เซเว่นมีร้านค้ามีอะไรเนี่ยประมาณห้ากิโลนะครับแต่ว่าลายทางเนี่ยมันก็มีร้านค้าอยู่ตลอดแหละแต่ลุงแดงหมายถึงว่าถ้าเรามีความจำเป็นเจ็บป่วยเนี่ยเราไปโรงพยาบาล ที่เลาขวัญเนี่ยก็ห่างจากนี่ห้ากิโลเองก็ขับรถแป๊บเดียวนะครับห้ากิโลในบริเวณนี้ เพราะว่ารถมันไม่ติดไง ลุงแดงก็ฝากฝากสุขธนาวิวสิบห้าไว้ด้วยนะซึ่งลุงแดงทำไว้ว่าคิดว่าสวยงามดีแล้วล่ะ ก็ท่านใดสนใจก็ลองเข้ามาเข้ามาเยี่ยมชมดู นะครับ แล้วก็จะได้บอกลุงแดงว่าเออแค่นี้สวยไหมอะไรไหมสวยเหมือนที่ลุงแดงมองไหมนะครับ แล้วก็มีโอกาสจะได้จับจองเป็นเจ้าของกันสำหรับที่ดินที่ สวยๆแบบนี้นะครับ พอเข้ามาท้ายสุดของ สุขธนาวิวสิบห้านะครับเราก็จะพบกับ บ่อบาดาลนะครับบ่อบาดาลใช้โซลาร์เซลล์เป็นพลังงานนะครับ บ่อนี้เราขุดไว้เพื่อเพื่อที่จะไว้เติมน้ำนะครับเพราะว่าสุขธนาวิว สิบห้าของเราเนี่ยมีการขุดบ่อน้ำไว้นะครับขุดบ่อน้ำไว้แต่ละแปลงนะครับแต่ว่าไม่ได้ขุดทุกแปลงนะครับ คือขุดไว้สี่แปลงเป็นเป็นแบบนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้น การมีบ่อน้ำเนี่ยเราก็ต้องมีแหล่งน้ำไว้เติมนะครับ ไม่งั้นเราก็บ่อมันจะแห้งอ่ะ นานๆไปบ่อจะแห้ง เพราะนั้นเราก็จะมีบ่อน้ำเติมให้น้ำเต็มจะได้สวยงามอยู่เสมอ นะครับ เพื่อจะได้ทำให้ ความน่าอยู่ของสุขธนาวิวสิบห้าเนี่ย มีเพิ่มมากขึ้นนะครับที่แปลงไหนที่มีบ่อน้ำเนี่ยเราก็จะรู้สึกถึงความ ชุ่มฉ่ำเย็นชื่นนะครับสวยงามด้วยนะครับ เราก็เลยต้องมีขุดบ่อบาดาลไว้นะครับไว้สำหรับเติมน้ำ เนี่ยนะครับคือแปลงท้ายสุดคือแปลง เอ สี่ และ บี สี่ เนี่ยเราก็จะขุดบ่อไว้ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ลงต้นไม้ไว้สวยๆนะครับมีศาลามีกระต๊อบด้วยนะครับ พอน้ำเต็มบ่อเนี่ยนะครับไอเย็นของน้ำในสระก็จะ ลอยขึ้นมาเคล้ากับสายลมทำให้เราจะรู้สึกสดชื่นขึ้นนะครับเย็นขึ้น ท่ามกลางอากาศร้อนๆแบบนี้นะครับแล้วก็ พออยู่ท้ายท้ายๆโครงการแล้วเนี่ยพอมองออกไปเนี่ย สุขธนาวิวสิบห้าก็ มีความสวยงามตามที่เห็นในภาพนี้เลยนะครับ เนี่ยจะเป็นประมาณนี้เลย รับรองว่าสวยงามครับลองลองเข้ามาชมดูก่อน แต่ทางที่ดีเข้ามาจับจองเลยดีกว่านะครับเพราะว่าตอนนี้เพิ่งเพิ่งจะเริ่มเปิดจองนะครับก็ มีจองไปแล้วประมาณ ไม่ประมาณละจองไปแล้วสามแปลงนะครับสามแปลง สามแปลงอ้อสี่แปลงแล้วสี่สี่แปลงแล้วนะครับ ก็เหลืออีกสี่แปลงนะครับซึ่งแปลงที่เหลือเนี่ย อ่าก็จะมีเป็นเป็นแปลงที่เป็นเป็นบ่อน้ำนะครับเป็นบ่อน้ำมีมีการขุดบ่อน้ำไว้ลงต้นไม้ไว้ เอากระต๊อบมาตั้งไว้นะครับสำหรับท่านใดที่ สนใจที่ที่ สวยๆแบบนี้นะครับวิวสวยๆแบบนี้อากาศดีๆแบบนี้ นะครับก็เชิญที่สุขธนาวิวสิบห้าเลยนะครับโทรหาลุงแดงเลย นัดมาเข้าชมกันจะได้จับจองกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ลุงแดงก็ ลาทุกท่านเพียงเท่านี้เลยนะครับ ก็หวังว่า ทุกๆท่านที่ได้ชมวิดีโอ ของลุงแดงอยู่ขณะนี้นะครับคงจะ เห็นด้วยกับความสวยงามที่ลุงแดงได้บอกไว้นะครับก็ ขอบคุณทุกๆท่านเพียงเท่านี้เลยนะครับวันนี้สวัสดีครับ